จริงเหรอ พี่แอบดูด้วยเหรอ อ๋อภาษา
ภาษา
ภาษาร้ายมากอ่ะ
ไลฟ์
เอาบุหรี่มาเลยซองหนึ่งป้า
ฉัน มีผัวแล้วฉันไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวด้วย
โซฟามานี่หน่อย ฉันไม่ นั่งหรอกชิว
เชิญค่ะ เข้าได้ไหมพี่แบงค์ โอ้ย เช้าอยู่ ไลฟ์ แต่ยังไม่มีคนมาดูอ๋อคนมาดูน้อยอยู่ ก่อนนะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หัวฟูเชียว พาไปเที่ยวหอคำ ไลฟ์ ใส่แว่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> มีคนบอกว่าหนูว่ามันเช้าไป
อ๋อเหรอ
พามาเที่ยวหอคำนะคะทุกคน เดี๋ยวโชว์ นี่มันต้องกลับ
เหนื่อยกินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ ถอดแว่นก็ได้ ถอดแว่นแล้วมองไม่ค่อยเห็น นี่ อยู่หอคำค่ะ ไปหอคำกันเถอะ กินข้าวแล้วค่ะ อยู่กองถ่ายแล้วด้วย เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมบรรยากาศ นี่ค่ะ พาทุกคนมาเที่ยวหอคำแต่เช้าเลย บรรยากาศ ตอนเช้านะคะ เฉพาะตอนเช้า แต่ว่าถ้าตอนเริ่มสายเนี่ยบรรยากาศจะไม่ดีละ เพราะว่าจะร้อนมากที่เนี่ย แดดน่ากลัวมาก แต่วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ ยังเช้าอยู่ อากาศก็เลยยังเย็นๆ โอ้ยลืมตามไม่ขึ้นน่ะ ไม่ได้ลืมหมวกค่ะ เพราะว่าเตรียมตัวแต่งหน้าทำงานแล้ว ใส่แว่นก่อน <laughs> มองไม่เห็น โอ้ย นะคะ วันนี้ก็ถ่ายเยอะอยู่ค่ะ ก็ มอร์นิ่งค่ะทุกคน ดูป้าแว่นไปก่อนนะ ป้าแว่นยังไม่ได้โบกหน้า สภาพหน้าก็เลยซีดแบบนี้ <laughs> ยังไม่ตื่นดีเลยง่วง แล้วก่อน นี่ บรรยากาศ บรรยากาศกองถ่าย นี่ หอคำแล้วก็ ในสวนดอกของพวกเรานะคะ โอ้ยแดดเริ่มมา ใส่ดูวิว โอ้ยลืมตาไม่ขึ้น สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาแต่เช้า วันนี้มาไลฟ์แต่เช้านะคะ ตื่นกันหรือยัง ถ่ายกี่ฉากเหรอคะ ประมาณ 6-7 ซีนมั้งคะ ตายังบวมอยู่เลย Morning ค่ะ บรรยากาศที่หอคำของพวกเราทุกคน หน้าสดมาก <laughs> สดมาก อาจจะจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าสดเกินไปนะคะ เป็นซิมอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> กลับวันนี้ค่ะ ถ่ายเสร็จก็กลับเลย ให้ดูเสื้อ สวัสดีค่ะ <laughs> ไลฟ์แต่เช้า ขอบคุณค่ะ ไปห้องแต่งตัวดีกว่า ภาษา
ว่าไงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
<laughs> เช้าก็ยังมีคนมาดูนะ
มีไหม
มีอยู่ค่ะ
เช้าเช้า
ใช่ มาห้องแต่งตัวละ อากาศเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เย็นๆอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนสายๆก็น่าจะร้อนเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ก็อากาศดี <coughs> อากาศดีอยู่ โอ้ย เอาละไหน ไหนของใครเนี่ย พี่ขา ขอน้ำขวดใหม่ให้หน่อยค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าไหนมันของใครแล้วอ่ะ เขาย้ายขวดน้ำ ขอบคุณนะคะ ทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้นะคะเราก็ถ่ายที่ ลานนะคะ แล้วก็หอคำค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you ตื่นไปทำงานกันหรือเปล่า กินข้าวกันหรือยังคะ โอ้ยง่วง โอเคค่ะ อุ๊ย น้ำหก ขอบคุณนะคะ Hi. Good morning, everyone. ค่ะ ได้ค่ะ จะพยายามไลฟ์บ่อยๆนะคะ ออกมาข้างนอกต่อ เพราะยังไม่ถึงคิวแต่งหน้า ว่างมาก What are you doing นะคะ ก็อยู่กองถ่ายค่ะ เตรียมถ่ายละครนะคะ แล้วก็รอแต่งหน้าค่ะ ออกไปอยู่ข้างนอกก่อน ชมบรรยากาศสวยๆของหอคำกันไป จะพยายามมาไลฟ์ใน Facebook ให้บ่อยขึ้นนะคะ จะได้ดูย้อนหลังได้ แต่บางทีมันลืมตัวไง มันกด IG มันกดง่ายกว่า ค่ะ อ๋อ เพลิงพระนางค่ะ ขอบคุณนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ ตอนยังที่ไม่มีแดด บรรยากาศที่นี่ดีมากนะคะ สวยมาก ไปหอคำกันเถอะทุกคน ยังเช้าอยู่นะคะ ยังเบลออยู่ก็เลยไม่รู้ว่าจะคุยอะไรดี ค่ะมาเดินเที่ยวมาเดินเที่ยว เดินออกกำลังกาย นี่นะคะ เดินขึ้นมาข้างบน โอ๊ย ไม่ขึ้นดีกว่า แดดร้อน ดูแค่นี้พอ ดูวิว ดูวิว รอบตึงมวยสูงหนักมากไหม หนักค่ะ ยิ่งถ่ายคิวแรกๆนะคะ หนักมากแล้วก็ปวด แบบตั้งแต่บ่ายันคอเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ชินแล้วเนาะ เพราะว่าถ่ายหลายคิวแล้ว ใช่ค่ะ ณ บรรยากาศตรงนี้นะคะ ก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ใครอยากมาเที่ยวตามละครนะคะ มาเที่ยวได้ค่ะ เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ต้องบอกใช่ไหมว่าคือที่ไหน เพื่อสวนโลกค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาเที่ยวได้นะคะ แนะนำว่าถ้ามาเที่ยวควรมาเที่ยวเช้าๆ เพราะว่าตอนสายเนี่ยร้อนมาก ร้อนแบบ ไหม้อะ ไหม้เลยอะ นอนหลับไหม นอนหลับค่ะ หลับสบายไม่อยากจะตื่นเลยค่ะ <laughs> เจ้านางเรนุมาศออกตอนไหนก็ถ้าไม่ตอน10ก็ตอน11มั้งคะ น่าจะประมาณนั้น เจ้านางว่า เจ้านาง จะขอตัวไปโบกหน้าต่อเพราะตอนนี้เจ้านางหน้าสดมาก นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มาไม่ทันนะคะเพราะว่ามันตื่นเช้ามากนะคะ ก็ ดูย้อนหลังเอานะคะแล้วก็ไม่ต้องตกใจหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้เช้าอยู่แล้วก็ หน้าสดมากจริงๆ แล้วก็ตาบวมด้วย เพราะว่าตื่นตั้งแต่ตี 5ไปแล้วนะคะทุกคน นักแสดงคนอื่นก็ บางคนก็แต่งหน้าอยู่ค่ะส่วนบางคนก็ยังไม่ได้มาที่กองนะคะเพราะว่านัดเวลาไม่เท่ากัน ตอนนี้ก็เลยมีนักแสดงแค่ไม่กี่คนค่ะ ลงบันไดก่อน เดี๋ยวล้ม ค่ะ มอร์นิ่งค่ะพี่จอร์ด ไปแล้วนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูย้อนหลังเอานะคะ ไปแต่งหน้าแล้วทุกคนบ๊ายบาย